ท้าวบาเจียงกับนางมะโรง คือตำนานรักสามเศร้า ประจำแขวงจำปาสักที่เล่าขานกันมาอย่างเนิ่นนาน ย่ำค่ำก่อนอาทิตย์อัสดงอยากชวนคุณมานั่งณริมฝั่ง คงสัมผัสสายนี้ที่เอื่อย ไหลเป็นนิรันดร์สายลมอ่อนๆในห้วงฟ้าลม ไหลจากภูผาสู่วารีบอกเล่าตำนานรักอันแสนขม อดีตเมื่อครั้งนั้นหนุ่มลาวลุ่มคนหนึ่งออกมาล่าสัตว์แล้ว เกิดพลาดท่าเสียทีกำลังอยู่ในอันตรายโชคดีมีหนุ่มลาวเทิงมาช่วยไว้ได้ทันสองหนุ่มตกลงกันไว้ว่า ถ้าภายภาคหน้าทั้งสองฝ่ายมีบุตรชาย หรือบุตรสาวก็จะให้ผูกเสี่ยว เป็นสหายรักกัน แต่ถ้าฝ่ายหนึ่งได้ลูกชายฝ่ายหนึ่งได้ลูกสาวก็จะให้มาแต่งงานกินดงเป็นทองแผ่นเดียวกัน
วันเวลาผ่านไป หนุ่มลาวลุ่มได้ลูกสาวแสนสวย ชื่อ นางมะโรงฝ่ายหนุ่มลาวเทิงได้ลูกชายกำยำล่ำสันหน้าตาไม่หล่อชื่อ ท้าวบาเจียง แต่วาสนาทั้งสองจะไม่ได้ครองคู่ เพราะนางมะโรงมีคนรักอยู่แล้วชื่อ ท้าวจำปาสักซึ่งเป็นหนุ่มลาวลุ่มด้วยกันทั้งหล่อทั้งรวย